สวัสดีนะพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถ ดีเซลรางชานเมืองที่ 317 นะครับ กรุงเทพหัวลำโพงไปทางลพบุรีนะครับ วันนี้ก็ใช้ดีเซลรางนะครับ ชุดใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ คันนำนะครับ 1234 นะครับ ส่วนคันที่ 2 ก็เป็น 1247 นะครับ คันที่ 3 ก็เป็น 1252 นะครับ แล้วก็คันสุดท้ายนะครับ 1233 นะครับ ครับคันแรกครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ